ลอยทุกข์ลอยโศก กับวัดลอยเคราะห์ วัดที่มีซุ้มประตูวิหาร เป็นลวดลายปูนปั้นอักขระคาถาล้านนา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล แก่ผู้ที่ลอดผ่านซุ้มประตู สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวชม วัดที่มีชื่อเป็นมงคลวัดหนึ่ง ชื่อว่าวัดลอยเคราะห์ วัดนี้ตั้งอยู่เลขที่ 65 ถนนลอยเคราะห์ ตำบลช้างคลาน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ วัดนี้สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายนะครับ มีเนื้อที่ 3 ไร่ 1 งาน 12 ตารางวา สำหรับวิหารของวัดลอยเคราะห์นั้น มีรูปทรงสถาปัตยกรรมแบบล้านนา โดยพระวิหารหลังเดิมได้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2030 และได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ในปีพุทธศักราช 2545 ที่ผ่านมา ร่วม 20 ปีแล้ว เป็นโครงสร้างก่ออิฐถือปูน ซุ้มประตูโขงและกรอบประตูทางเข้าพระวิหาร ประดับลายปูนปั้นและกระจกจีน บานหน้าต่างและบานประตูเป็นรูปเทพบุตรเทพธิดาลงรักปิดทองลายรดน้ำ ส่วนที่ซุ้มประตูพระวิหารเนี่ยจะเป็นลวดลายปูนปั้นอักขระคาถาล้านนา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ลอดผ่านซุ้มประตู หน้าพระวิหารจะประดับไปด้วยสิงห์คู่ ซึ่งถือว่าเป็นพญาสัตว์ทั้งหลาย สำหรับหน้าบันมีความโดดเด่นด้วยลายปูนปั้น พระพุทธรูปปางสมาธิ สัตว์ในวรรณคดี และลายพันธุ์พฤกษา ส่วนภายในวิหารเนี่ยจะมีจิตรกรรมเรื่องเล่าพุทธประวัติในแต่ละภาค สำหรับพระประธานในวิหาร จะมีชื่อว่า พระพุทธศุภโชคสรีศรีลอยเคราะห์มิ่งมงคล ซึ่งมีความเชื่อกันว่าหากได้มากราบไหว้สักการะก็จะหมดทุกข์หมดโศก หรือถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเคราะห์ 13 นาม 14 ต่างๆ ก็จะหายไปจากร่างกายเราทั้งปวง สำหรับวัดลอยเคราะห์เนี่ยจะมีเอกสารที่ระบุไว้ที่แตกต่างกัน หากเราค้นในเอกสารวัดร้าง จะระบุว่าสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 1201 แต่ในอีกหลายๆเอกสารระบุว่าสร้างเมื่อปีพุทธศักราชที่ 1901 ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบดูแล้วแตกต่างกันมากถึง 700 ปี ก็จึงเข้าใจว่าน่าจะเป็นการพิสูจน์อักษรที่คลาดเคลื่อนซะมากกว่า วัดนี้ ชื่อแต่เดิมเลยมีชื่อว่าวัดร้อยข้อ หรือถ้าเราเรียกในสำเนียงของล้านนาก็จะเรียกว่าวัดฮ้อยข้อ เป็นวัดที่สร้างในสมัยราชวงศ์เบงราย ปกครองล้านนารัชสมัยพระเจ้ากือนานั่นเอง ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ที่ 6 แห่งราชวงศ์มังราย วัดนี้ เคยเป็นวัดร้างในช่วงปลายรัชสมัย ซึ่งอยู่ในพุทธศักราชที่ 2101 ถึง 2317 สมัยนั้นตกอยู่ภายใต้การปกครองของพม่า ในเวลาต่อมา สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี ได้โปรดเกล้าให้เจ้าพระยาสุรศรี ซึ่งในรัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเอง ได้ยกทัพมาช่วยพระเจ้าเชียงใหม่ตีนครเชียงแสนจนแตก ในครั้งนั้นพระเจ้ากาวิละได้กวาดต้อนผู้คนชาวเชียงแสน มาตั้งบ้านเรือนแถบบ้านห้อม ซึ่งก็อยู่ทางฝั่งตะวันออกของคูเมืองนั่นเองนะครับ ชาวบ้าน จึงบูรณะวัดร้อยข้อหรือวัดห้อยข้อ ซึ่งร้างให้กลับฟื้นขึ้นมาใหม่ แล้วนำชื่อวัดที่เมืองเชียงแสน มาตั้งสมัยเป็นวัดลอยเคราะห์ และใช้ชื่อนี้จนมาถึงปัจจุบันนั่นเอง วัดลอยเคราะห์เนี่ย เป็นวัดที่มีความเก่าแก่ มีอายุมากกว่า 600 ปี ตามที่บันทึกในเอกสารโบราณ เป็นศูนย์รวม ศิลปะวัฒนธรรมและแหล่งเรียนรู้ของชุมชนและผู้มีจิตศรัทธา โดยมีการก่อตั้งศูนย์การศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ เมื่อปีพุทธศักราช 2527 และมีกิจกรรมการสืบสานมรดกวัฒนธรรมภูมิปัญญาคีตศิลป์ดนตรีพื้นบ้าน อันได้แก่สล้อซอซึงหรือเปี๊ยะ และที่สำคัญก็คือการสอนอักษรธรรมล้านนา ให้กับเด็กและเยาวชนในช่วงเวลาว่างจากวันหยุด ซึ่ง ก็ได้ทำต่อเนื่องกันมาเป็นเวลาหลายสิบปีทีเดียวนะครับ วัดลอยเคราะห์เนี่ยได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช 2040 ส่วนพระอุโบสถนั้น เป็นศิลปะล้านนา หน้าบานลวดลายไทยอ่อนช้อยมาก มีประตูที่ลงรักปิดทองรูปเทพนม ซึ่งเป็นหนึ่งในงานศิลปะช่างสิบหมู่ประเภทช่างรัก ปั้นลมหรือนาคสะดุ้ง ปิดท้ายขอบหลังคาจั่ว ตกแต่งด้วยกระจกจืน ภายในมีพระปางมารวิชัยเป็นพระประธาน ส่วนองค์เจดีย์นั้นตั้งอยู่ทางทิศเหนือของวัด มีรูปทรงฐานสี่เหลี่ยมศิลปะล้านนา เหนือขึ้นไปเป็นฐานบัวย่อเกล็ดยกสูง แต่ละด้านของเจดีย์นั้นจะมีพระพุทธรูปปางรำพึงประดิษฐานอยู่ในซุ้มจรนำ ถัดขึ้นไปก็จะเป็นมาลัยแปดเหลี่ยมซ้อน4ชั้น รับกับองค์เจดีย์ทรงระฆังสีทอง ส่วนยอดก็จะเป็นฉัตรสีทอง7ชั้นนั่นเอง